สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop เช่นเคยนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับตอนเช้าผมนั่งเทรดอยู่เนาะแล้วทีเนี้ยผมเทรดถึงเช้าเลยแล้วผมก็ไม่ไหวนะครับ ผมก็ไปนอนเนาะทีเนี้ยตื่นมานะครับ ผมมานั่งดูกราฟอ้าวมันมีช่วงหนึ่งที่ราคานะครับ มันขึ้นไปตอนประมาณ มันขึ้นไปแต่ประมาณ 32,600นะครับ แล้วตอนนี้มันก็เริ่มหักหัวลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยอยากจะบอกว่ายังไงผมก็ยังมองลงนะครับ เพราะว่าเทรนใหญ่เนี่ยมันยังเป็นขาลงอยู่นะครับ แล้วก็ 3 day dead cross อย่างที่เคยบอกนะครับ ว่ามันยังไม่ตัดกัน ทีเนี้ยถ้าเรามาดูเนี่ย ตอนนี้บิตคอยน์ถ้าขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันต้องขึ้นมาถึงประมาณเท่าไหร่ถึงจะทำให้ 3 day dead cross ไม่ตัดกันนะครับ มันต้องขึ้นมายืนเหนือ 41,400 ให้ได้นะครับ ก่อนวันที่ 13 นะครับ ทีนี้ถือว่ามีการเด้งขึ้นมาไหม อันนี้ก็อาจจะถือว่าเป็นการเด้งก็ได้นะครับ ผมก็บอกว่าเวลามัน crash มันไม่ค่อยมีการเด้งใช่ไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเรามาย้อนดูเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเด้งไหมผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดมาดูกันเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับ คือส่วนมากนะครับเขามารอตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลามันตกลงมาเยอะๆเนี่ย ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เขากลัวเลยอย่างหนึ่งเลย คือเขากลัวตกรถแน่นอนครับ ตอนนี้คือทุกคนกลัวตกรถ แต่ว่าเราต้องมาดูด้วยครับว่า ถ้าเราเข้าไปตอนเนี่ยถือว่าคุ้มไหม เพราะว่าสำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดมันจะกลายเป็นขาขึ้นจริงๆเนาะ เอาสำหรับคนที่เล่น safe นะครับ ถ้ามันจะกลายเป็นขาขึ้นจริงๆ อย่างน้อยขอให้มันปิดเหนือเส้นสีเขียวตรงนี้ของผมได้ไหม ก็คือปิดเหนือ 36,071 อย่างน้อยขอให้ปิดเหนือตรงนี้ก่อนได้ไหม แล้วเราค่อยเข้าเล่นสำหรับขา long นะครับ คือเราจะเห็นว่ามันน่ะได้มีการทะลุเส้นสีเหลืองลงมาอย่างที่ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมครับ คือตรงเนี้ยครบเงื่อนไขแล้วก็จริงนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรามาดูกันเนี่ยเราจะเห็นว่า 3 day dead cross เนี่ย ตอนที่มันครบเงื่อนไขของตรงเนี้ยนะครับ 3 day dead cross เนี่ยมันตัดกันนะครับ แต่ตอนเนี้ยของเราอ่ะมันยังไม่ตัด ก็คือผมก็ยังชั่งใจอยู่ว่าเงื่อนไขตอนเนี้ยมันจะมีไอ cycle เมื่อกี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวกราฟตัวนี้ที่เงื่อนไขครบแล้วคือตกลงมาข้างล่างเส้นสีแดงนะครับ ทีเนี้ยมันยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ 3 day dead cross นะครับ มันยังไม่ตัดกัน ทีเนี้ยก็แปลว่าเงื่อนไขประมาณครึ่งหนึ่งเนาะมันค่อนข้างจะครบเงื่อนไขแล้ว ที่มันจะกลายเป็นจากลงนะครับ กลายเป็นขึ้น เพียงแต่ว่าผมไม่อยากจะดูถูกพลังของ 3 day dead cross เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าคุณมาย้อนดูในประวัติศาสตร์นะครับ 3 day dead cross นะครับ ก็ตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยตัดรอบหนึ่ง 2019 ตัดรอบหนึ่งนะครับ ตั้งแต่นั้นปี 2020 21 22เนี่ยยังไม่เคยตัดเลยนะครับ ก็แปลว่าประมาณ 3 ปีเนี่ยยังไม่เคยตัดเลยนะครับ เนี่ยปี 2016 อย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ถ้ามันมาตัดรอบเนี่ยแปลว่ามันจะเป็นการตัดครั้งแรกในรอบ3ปี ทีนี้ก็เลยอยากให้เพื่อนๆค่อนข้างจะระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับยังมองว่าเงื่อนไขอ่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะโอเคละแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเงื่อนไขครึ่งหนึ่งนั้นน่ะ มันจบหรือยังถูกไหมครับคือเงื่อนไขอ่ะมันมาครบแล้วมันมาแตะเส้นสีเหลืองแล้วมันทะลุ ตรงเส้นสีแดงช่องนั้นมาแล้ว แต่ถามว่าลงมาสุดหรือยัง ก็ยังไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันลงมาสุดหรือยังนะครับ และไอ้ตัว T-Day Dead Cross ก็ ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่า มันจะหักหัวยังไงเนี่ยให้มันรอดจากการตัดกันเนี่ยครับขนาดซูมเข้ามาใกล้ๆนะก็แปลว่า ให้เวลาอีกแค่ ไม่ถึง6วันนะครับไม่3วันก็6วันมันตัดกันแน่นอน พอมันตัดกันเนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันแล้วว่ามันจะตกต่อหรือเปล่านะครับแต่ว่าในความคิดผมเนี่ยค่อนข้างคิดว่ามันยังตกต่อเนาะแล้วก็เพื่อนๆที่ไม่ค่อยมั่นใจนะครับก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับแล้วก็ไปทับมือรอเนาะ 21,214 หรือไปรอนี่เลย 15,800 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดว่ากลัวตกรถเนี่ยก็อย่างน้อยก็ขอให้ผ่านเงื่อนไขก็คือ ขอให้ผ่านไปที่ 36,000 เราไปซื้อตรงนั้นก็ไม่สายนะครับ ถือว่าเพื่อนๆนะก็ได้ซื้อถูกกว่าชาวบ้านเขาแล้วที่เขาดอยกันตรงนี้จำได้ไหมครับ มีกลุ่มดอยอีกกลุ่มหนึ่งคือตรงเนี้ยที่เขาโดนหลอกมาโดนเทโดนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไหม ทีเนี้ยการที่เราขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องไปเจอเขา พวกเนี้ยเขาดอยมาประมาณถ้าเรามาดูนะครับเขาดอยมาตั้งแต่มกราเขาดอยมาตั้งแต่เดือนกุมภา นี่มันก็ผ่านมาประมาณ3เดือนแล้ว มั่นใจเลยว่าขึ้นไปต้องมีคนที่รอไม่ไหวอะแล้วก็แบบ ไม่เอาละฉันไม่เอาละ ฉันขอขายเท่าทุนแล้วกันแล้วก็ตกลงต่อนะครับ ก็ถ้าเกิดจะขึ้นไปได้อย่างน้อยก็ต้องขอให้อะไรครับขอให้สะสมกำลังอยู่หน่อยนะ อันนี้คือในกรณีที่สะสมกำลังอยู่แถวนี้เราไม่หลุดนะครับ แต่ในภาพที่ผมคิดไว้นี่น่าจะเป็นการ ไซเวย์ปั๊บแล้วก็ตกมานะครับแล้วก็มาสะสมกำลังแถวเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็มาสะสมตรงแถวนี้นะครับแล้วค่อยขึ้นไปอาจจะสวยกว่าการที่เรามารีบขึ้นไปตอนนี้ แล้วยังไม่มีกำลังซื้ออะไรเลยมีถ้าเรามาดูเนี่ยมีแค่แท่งเดียวเองจะขึ้นไปได้ยังไง ก็ถ้าทุกคนมาสังเกตใน Open Chat นะครับคือผมมี Open Chat ให้เพื่อนๆได้เข้าฟรีเนาะ ก็ผมจะคอยบอกตลอดนะครับว่าตอนเนี้ยภาพรวมมันยังเป็นขาลงอยู่นะครับสำหรับคนที่แบบเขาเห็นว่ามันเด้งขึ้นมาแล้วตกใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.